ก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง BA123 แล้ววันนี้ ห่างหายกันไปนานเลยนะ เพราะว่า เราไปนู่นไปนี่ไปนั่น ตอนนี้เรามีชุดเกราะ ครบเซต
EP ที่เท่าไหร่
อันนี้ EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะเดี๋ยวพี่ไปดูใน YouTube ต่อ อันนี้เราได้สร้างทางขุดเหมืองมาใหม่ เรามีอะไรจะบอก นี่เราขอวิ่งลงไปก่อน มันติดหัว มีอาหารไหมเนี่ย อ๋อมีอยู่ อันนี้เพิ่งอัปเดตเวอร์ชันเลย ทุกคน เราขุดลงมาเจอ มันคือเหมืองขนาดยักษ์ นี่มีครบทุกอย่างเลย สลามมันชอบเกิดในนี้อ่ะ มันมาแล้ว อุ้ย ตกใจ บ้าเอ้ย อะไรประมาณเนี้ย เราจะเรามารีวิว ทุกคนในที่สุดเราก็เจอเพชร อยากรู้ไหมเพชรอยู่ไหน อันนั้นเหล็กก็ไม่ใช่ มาดูทางนี้ อันนี้คือที่ฟาร์ม monster เดี๋ยวแป๊บนึง เตรียมใจก่อน มาละ เห็นปะเหล็กเยอะมาก มีทองด้วย เดี๋ยว เพชร เอ้ย กดผิดอัน <gasps> เพชรก้อนแรก ทุกคนเราเพิ่งได้เพชรก้อนแรกเอง วันนี้เราจะขุดแร่ทั้ง EP เลย ไม่ได้สำรวจนานมีแร่พีชด้วย ลาพีชนี่หว่า มันก็ยังไม่ตกใจ อุ้ยเฮ้ยแมงมุมบ้าเอ้ยตกใจหมด อันนี้ฝันเสีย มา ยิงธนูไปแป๊บ ก็มาดิ เข้าไม่ได้หรอก นี่ตายละ เห็นไหม เพชรก้อนแรกเราจะไม่ทำให้เสียหาย ขุดแร่ดีกว่า ไม่พูดเยอะ อันนี้เราจะไม่พูดเยอะนะ เพราะว่าเจ็บคอ อันนี้เจ็บคอจริงๆ เป็นไม่ค่อยสบาย ห่างหายกันเป็นเดือนหนึ่ง อันนี้ปีธันวา เดือนธันวานี่เดือนเกิดเราเอง วันที่ 17 ธันวา คือวันเกิดของเรา อย่าลืมอวยพรกันด้วยนะ สำหรับผู้ชม 20 คนที่ 17 ธันวา วันเกิดของเรา เราได้แร่เหล็กมาเยอะมากเลย แป๊บหนึ่ง รีสโตนก็เยอะเหมือนกัน โอ้ย เราขี้ตกใจ เรามาแอบทำเอาไว้วันนี้วันที่ 48 มีนาฬิกาด้วย ด้านบนเก็บแร่นะกัน เสียงอะไรวะ ทำเชือกได้เป็นร้อยๆอันน่ะ ดูดิ มันเยอะจริง แร่เหล็กก็เยอะ ทุกอย่างเยอะหมดเลย เดี๋ยวนะ หาก่อน น่าจะมีแค่นี้แหละ อ้โห เราไปฟาร์มเหล็กกันเถอะ รู้สึกแร่เหล็กมันจะเยอะ เราจะไม่อ่อนหัก เราจะไม่อ่อนหัก คิปเปอร์ก็เยอะนะ เราไปทางนี้ไม่ได้เว้ย แม่มด มีแม่มดอยู่ อุ้ย มีน้ำด้วย ด้านบนน่าจะเป็นน้ำ มีแร่นะ แต่ไม่มีถ่าน ไม่รู้เป็นไร มาดิ โอ้ จะตายแล้ว มันชอบเกิด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โอ้ย ที่นี่อยู่นี่ โอ้ย จะบ้า
เราสั่งอะไรมา
ไม่ได้สั่ง
เอาเหรอ ขอเล่นหน่อย
ไม่ได้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้มืดแล้วนี่นะ นอนต่อ วันนี้วันที่ 49 แล้วนะ อีกนิดเดียว จะ 50 แล้ว เล่นมา 100 วัน เราเล่นให้ถึง ขอย่างของก่อน ไม่มีละ
ใคร
ก็คนเดิมนั่นแหละ
กัดไง ของเต็มต้องไปเก็บ
ไม่อ่านด้วย บอกไว้ก่อน โอ้ย เหมือนจะโทรมาเยอะเกิน ยังไม่ได้ขึ้นด้านบนเลยตั้งแต่เปิดคลิปมา เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนไหม
พี่ไบร์ททำเสียงเหมือนผู้หญิงหน่อยดิ
เสียงผู้หญิงสุดแล้ว มันไม่เหมือนไงวะ
เออ
เรื่องของมึง
ไม่เชื่อพิมพ์
ขออภัยที่พูดคำหยาบนะฮะ
ถามคนดูเลย
เฮ้ย นี่ อันที่มันอัปเดตไปก็มีประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ตอนนี้ขาดแคลนเหล็กอย่างมาก ขึ้นไปด้านบนแหละ ไม่รู้มันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า มันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรมาก มันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรมากหรอก มันไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนเลย ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนก็แย่แหละ อันนี้เหมือนจะไม่ได้เปลี่ยน แต่ข้าวก็เริ่มโตแล้ว อยากกินไหม ไก่
พี่ไบร์ทเลี้ยงไก่ไว้กินเหรอ มันไม่ขยายฟาร์มไก่
เดี๋ยวค่อยๆขยาย ตอนนี้ไม่มีเวลา
อีไก่นี่มันก็ผสมพันธุ์เร็วเนาะ
เร็ว โตเร็วมาก นี่เป็นเต็มแล้ว คิดว่าเก็บฟาร์มข้าวได้ยัง
เก็บได้แล้ว
ดูดิ มันยังไม่โตเลย เก็บไปเถอะเนาะ เก็บยัง พี่ว่าพี่จะเก็บ แล้วว่าเราเก็บเลยดีฟ่า เอา มันจะมีตัวอะไรสักอย่างลงมาในนา ต้องฆ่าทิ้งให้หมดแหละ ไม่ มันอยู่ในห้องแล้ว เข้าอยู่ในห้องแล้ว อัดคลิปอยู่ เอาเต็ม แป๊บนึง ใกล้จะครบ100วันแล้ว เป็นกำลังใจให้คลิป100วันกับคนเริ่มต้นใหม่ นะ รู้สึกมันจะตัดต่อไม่เป็นก็เลยทำคลิปยาวๆไม่ได้กลัวคนดูจะดูไม่ได้ อย่า EP หน้า ถ้าครบ100วัน เราจะสร้าง100วันแบบยาวๆเลยแบบไม่นอน จะตัดลงให้หมด นะ โอ้ โห ทุกคน เอาละทุกคนเปิดคลิปมาได้ 17 นาทีละ เราจะปิดคลิปแล้วนะทุกคน เพราะว่า มันวันที่ 50 แล้วเห็นไหม อันนี้คือวันที่ 15 วันที่ 50 ตอนนี้เป็นเวลาที่ 50 เราจะปิดคลิปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปเรา มีผู้ติดตามเยอะๆอวยพรปีใหม่ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ บ๊ายบาย